เช้านี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพัทลุงค่ะในช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะไปดูมุมมองของน้องๆนักศึกษาวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะพวกเขาไปเรียนรู้วิถีชีวิตรวมไปถึงอาชีพของคนในพื้นถิ่นคือการทอกระจูดนะคะที่บริเวณบ้านทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงค่ะคนรุ่นใหม่เขามีมุมมองต่ออาชีพนี้อย่างไรไปติดตามในบ้านฉันวันนี้ค่ะ
ภาพการสานกระจูดของผู้หญิงตั้งแต่วัยกลางคนจนไปถึงวัยชรา ในพื้นที่ชุมชนบ้านพนังตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จะเห็นได้ว่าบ้านเกือบทุกหลังตั้งแต่ปากซอยจนไปถึงท้ายซอยนั้น จะมีการสานกระจูดเพื่อส่งออกไปสู่ตลาดการค้า แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อน่าสังเกตของชุมชนบ้านพนังตุงก็คือ จะเห็นแต่คนรุ่นเก่าๆทำเพียงแค่สานกระจูดเท่านั้น
มันไม่มีเด็กเด็กมันเรียนมากันลูกแต่แรกได้รุ่นยายเด็กไม่ขายได้เรียนยายก็ไม่ขายได้เรียนอยู่ตั้งต้องทำราดทำชอบได้เจออาชีพเป็นอาชีพลูก ถึงในยุวันจริงนะลูกเด็กมันไม่ป่วยทำมันเรียนกันเป้ เด็กในอยู่เรื่องเลยเด็กมันนี่มานั่งทำแล้วลูกมันเรียนไม่ดีว่า เออมันไม่ทำดอก ไม่ใช่ว่าไม่ทำทำเป็นเป้ทำเป็นเป้ลูกเด็กโรงเรียนอะไรทำเป็นเป้ กันอยู่กันอยู่ระแวงเนียนทำเป็นเป้ไม่ว่ามันไม่ค่อยทำเลยลูกมันไม่มีเวลามาทำไอ้นี่มันต้องเรียนดีว่า
การสานกระจูดเป็นผลิตภัณฑ์หลักของพื้นที่ชาวพนังตุง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมายาวนาน สร้างทั้งรายได้และชื่อเสียงให้ชาวทะเลน้อย เพราะการสานกระจูดอยู่คู่กับสังคมทะเลน้อยมาอย่างยาวนาน
กระจูดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีระยะเวลาอันยาวนาน อยู่คู่กับสังคมทะเลน้อยมา เมื่อก่อนเนี่ยเป็นอาชีพเสริม แล้วครั้งต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นอาชีพหลัก ในปัจจุบัน แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คนรุ่นใหม่เนี่ย ไม่ ไม่จัดการเรื่องนี้ต่อ มันก็จะทำให้สินค้ากระจูด และประวัติศาสตร์ของกระจูดกับชุมชนทะเลน้อยเนี่ยมันด้อยลงไป ที่สำหรับคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าจะทำได้ก็คือ ในเรื่องของ ความคิดแนวคิดในการแปรรูป
ดังนั้นการตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับสังคมไทย กับชุมชนทะเลน้อยจึงเป็นสิ่งให้ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมพื้นบ้านจากกระจูดพัฒนาและอยู่คู่กับสังคมทะเลน้อยตลอดไป